พื้นที่ห้องครัวและเตาไฟนั้นเป็นพื้นที่ที่จำเป็นและมีความสำคัญในหลักวิชาฮวงจุ้ย ถึงขั้นเปรียบเทียบเปรียบเปยให้เป็นห้องแห่งคลังสมบัติ การจะเป็นห้องแห่งคลังสมบัติตามหลักวิชาฮวงจุ้ยได้นั้น จะต้องมีความสัมพันธ์เชื่อมโยงสอดคล้องกันอยู่3ประการ ประการที่1กำหนดหรือออกแบบให้พื้นที่ห้องครัวอยู่ในพื้นที่ทิศอัปมงคลของเจ้าบ้าน ตามหมายเลขประจำตัวฮวงจุ้ย เพื่อให้พลังหยางจากเตาไฟขับสลายอัปมงคลให้ลดน้อยถอยลง จนความเป็นอัปมงคลนั้นไม่ส่งผลร้ายถึงเจ้าบ้าน ความสัมพันธ์เชื่อมโยงสอดคล้องประการที่2กำหนดหรือออกแบบโดยเน้นที่เตาไฟ ให้หันปากเตาหรือประตูไฟ ไปยังทิศมงคลของเจ้าบ้านตามหมายเลขประจำตัวฮวงจุ้ย เพื่อให้พลังหยางจากเตาไฟนั้นไปกระตุ้นความเป็นมงคล ในการทำมาหากินในด้านการเงินให้เป็นมงคลมากยิ่งขึ้น ความสัมพันธ์เชื่อมโยงสอดคล้องประการที่3ไม่ว่าท่านจะเป็นคนฮวงจุ้ยตะวันตกหรือคนฮวงจุ้ยตะวันออก ทิศตะวันตกเฉียงเหนือไม่ว่าจะเป็นทิศมงคลหรือทิศอัปมงคล เราไม่กำหนดหรือออกแบบ ให้พื้นที่ทิศตะวันตกเฉียงเหนือเป็นห้องครัว ศาสตร์วิชาฮวงจุ้ยตามหลักแผนภูมิลั่วซูนั้น พื้นที่ทิศตะวันตกเฉียงเหนือเป็นพื้นที่ทิศผู้อุปถัมภ์ผู้ให้ความช่วยเหลือผู้ให้การสนับสนุน ศาสตร์วิชาฮวงจุ้ย ในหลักการดาวเหิน พื้นที่ทิศตะวันตกเฉียงเหนือเป็นพื้นที่ธาตุโลหะ พลังหยางจากเตาไฟจะหลอมทำลายธาตุโลหะและเผาทำลายพื้นที่ผู้ช่วยเหลือผู้อุปถัมภ์ ผู้ให้การสนับสนุนผลร้ายคือส่งผลการทำมาหากินติดขัดภายในบ้าน ซึ่งเกิดขึ้นกับทุกๆคน แนวทางแก้ไข หาหม้อดิน มีฝาใส่เกลือเม็ด ปริมาณเกลือเม็ดให้อยู่ในลักษณะที่สามารถปิดฝาหม้อเกลือหม้อดินได้ หม้อดินในขนาดไหนให้เหมาะสมกับพื้นที่ที่เราจะไปวาง ตำแหน่งที่วางเหมาะสมที่สุดคือบริเวณเตาไฟ หากไม่สามารถจะวางได้ ให้วางทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของห้องครัว นั่น ข้างต้นนั้นคือสาเหตุสำคัญ3ประการ ตามหลักวิชาฮวงจุ้ยที่ทำให้ห้องครัวของเรานั้นเป็นห้องแห่งคลังสมบัติ ในปัจจุบัน ห้องครัวที่เราพบเห็นมา การใช้อุปกรณ์หรือการวางตำแหน่งห้องครัวทำให้ความเป็นมงคลของห้องครัวนั้นลดน้อยถอยลง ขอยกตัวอย่างแรก หากเราแบ่งบ้านออกเป็นสองส่วน คือส่วนหน้าบ้านและส่วนหลังบ้าน เราจะไม่กำหนดหรือออกแบบให้ห้องครัวนั้นอยู่ส่วนหน้าบ้าน เพราะว่าจะเป็นลักษณะหากท่านเป็นพนักงานถูกแย่งผลงาน หากท่านทำมาค้าขายจะถูกแย่งลูกค้า แต่มีข้อยกเว้นทางฮวงจุ้ย หากท่านเป็นร้านอาหาร สามารถมีห้องครัวมีเตาไฟอยู่ส่วนหน้าบ้านได้ เพราะพลังหยางของเตาไฟจะไปกระตุ้นการทำมาหากิน ให้เจริญรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้น ตัวอย่างที่สองที่พบเห็นแล้วทำให้ห้องครัวนั้นมีความเป็นมงคลลดน้อยลง คือตั้งเครื่องซักผ้าอยู่ในห้องครัว เป็นอัปมงคลมากขึ้น หากเครื่องซักผ้ากับเตาไฟตั้งประจันตรงกัน เนื่องจากเครื่องซักผ้าเป็นธาตุน้ำ มีพลังชำระล้าง เตาไฟเป็นธาตุไฟ เป็นพลังก่อเกิด ในหลักวิชาฮวงจุ้ยนั้น น้ำดับไฟ ทำให้การทำมาหากินติดขัด มีอุปสรรค ส่งผลถึงขั้นคนในบ้านขาดความรักความสามัคคี แนวทางแก้ไขให้ย้ายเครื่องซักผ้าออกจากห้องครัว หรือหากไม่สามารถจะย้ายได้ ให้หาผ้าสีธาตุไม้ ได้แก่สีเขียวหรือสีน้ำตาลคลุมเครื่องซักผ้าไว้ ตัวอย่างต่อมาตัวอย่างที่4 เตาไฟโดยเน้นที่ประตูไฟหรือปากเตา หันตรงกับประตูครัว ในลักษณะนี้การทำมาหากินของท่านจะถูกโกง ถูกหักหลัง แนวทางแก้ไขให้หาปาร์ติชันหรือเฟอร์นิเจอร์ มาวางไม่ให้เห็นประตูครัว ตัวอย่างต่อมา เมื่อท่านยืนอยู่ประตูหน้าบ้านมองเข้ามาในบ้าน เห็นห้องครัว อัปมงคลมากขึ้นถ้าเห็นเตาไฟได้ชัดเจน จะเป็นอัปมงคลในลักษณะมีผู้มาขอความช่วยเหลือจากท่านตลอดเวลา แนวทางแก้ไขให้หาปาร์ติชันหรือเครื่องเรือน บดบังสายตาไม่ให้เห็นจากประตูหน้าบ้านมองเข้ามาแล้วเห็นห้องครัว ในรายละเอียดที่ทำให้ห้องครัวนั้นเกิดความเป็นอัปมงคลหรือความเป็นมงคลลดน้อยถอยลงนั้น ในตัวอย่างปัจจุบันยังมีอีกมากมาย ท่านสามารถส่งคำถามมาในเพจข้างล่างนี้ได้นะครับ สำหรับห้องครัวนั้น ทางฮวงจุ้ยยืนยันว่าเป็นห้องคลังสมบัติได้ หากเรามีสาระสำคัญสอดคล้องสำคัญ3ประการดังที่กล่าวไว้ข้างต้น พร้อมทั้งดูแลให้ความเป็นอัปมงคลน้อยลง เสริมมงคลให้มากขึ้น เราจะได้ห้องครัวที่ ดีเป็นคลังสมบัติ ห้องครัวที่ดีนั้นจะทำให้สมาชิกภายในบ้าน มีความกระตือรือร้นในการทำงาน หาทำมาหากินคล่อง สุขภาพแข็งแรง สอดคล้องสมกับคำว่าห้องคลังสมบัติ สำหรับครั้งนี้ สวัสดีครับ